ครับก็มาตีซ้ำครับตรงนี้ตอนขาไปได้ไปตัวนะครับในกระสอบนะ ลองแวะมาตีซ้ำดูครับขากลับ กัดแล้วครับ โดนครับเรียบร้อย โดนครับ เรียบร้อยครับโดน จุดเหยื่อนิ่มๆเลยนะครับ ใส่ใช้ได้ครับ ใส่สวยๆอ้วนๆเลย แต้มที่สองมาแล้วครับตรงนี้ ตอนขาไปก็ได้ไปตวงนะครับ ขากลับมาซ้ำได้อีกตัวหนึ่ง เจ้ายักษ์ยางแก้คันนะ นี่ครับผม ไซส์สวยๆนะครับตรงนี้ เดี๋ยวสักครู่นะ นี่ครับ ยักษ์ยางแก้คันครับผม ตัวอ้วนๆเลยครับปลาคลองน้ำลงนะทุกคน ช่วงเย็นๆนะครับแดดลมๆเนาะก็ออกมาหาเราตีตามชายคลองกันครับ นี่ครับน้ำมันลงเยอะนะครับ ก็คือว่าตอนมาเนี่ยสังเกตเห็นว่ามันมีขึ้นตามชายคลองนะครับข้างๆตลิ่งนะก็ลองตีดูครับ ได้เรื่องครับผมเจ้ายักษ์ยางแก้คัน ก็ฝากผลงานกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่แหละครับผม ชุดอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็นี่ครับผม รอกทศกัณฐ์ครับ 7.1 นะฮะ แล้วก็เป็นคันโกลเด้นใจแอนเวท87นะฮะสำหรับตีปลาช่อนนะครับผมฝากไว้ด้วยครับผม เจ้ายักษ์ยางแก้คันครับ สุดยอดมากฮะ